อร่อยไหมโยโย่ โย ไหนไหนมันเป็นยังไงเคฟน่ะ เป็นไงให้พ่อจ๋าดูหน่อยสิ ว้ายน่าอร่อยจังเลยทำไมน้ำลายยืดจังเลยลูกเช็ดปากหน่อย
กินไม่ได้น้ำแข็งน่ะเป็นหวัดไออยู่
ไม่สบายหายยัง
แข็ง
หายยังไม่สบายนะ
ไม่บอกแข็ง แข็ง
ก็แข็งนั่นแหละ เดี๋ยวไม่สบายไง
ไม่ให้กิน
ไม่ให้กิน
เลือดสมองลมหัวโขกปูนให้ซักตายไป
แตกวะนะ ก็นี่ไงแม่
จ๊ะเอ๋
เนาะ
จ๊ะเอ๋ ทำอะไร ก็หอมทำอะไร
กินเค้ก
อะไรลูกชิ้นเหรอลูก
ชิ้น เหรออร่อยไหม
ใครซื้อให้
ใครซื้อให้
ไปไปซื้อ เออพูดดัง
พี่ปายชื่อ อ๋อ
พี่ปายซื้อเหรอ
แล้วรักพี่ปายไหม รัก <laughs> จุ๊บพี่ปายยัง จุ๊บแล้วโอเค เออพ่อจ๋าทำงาน
อะไรลูกชิ้นเหรอ ลูกชิ้นเหรอ
เคฟโอ้ย
ลูกชิ้น
ในอ้ามอ้ำอ้ำอ้ำ <laughs> อร่อยไหมอร่อยจังเลย
อืม อืม
เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บ <laughs>
ให้ยายกินด้วยไหม
ให้ยายกินด้วยไหม หนอให้ยายกินด้วยนะ ไปเลย
อย่างถามโทรศัพท์
เออ
เอาเอาไปใส่ละวันนี้
อ่า อ่า
โอเค
เออ เฮ้ย
ให้ตากินด้วยเหรอ ให้ตากินด้วยไหม
<laughs> อุ้ยตาเขาเขาอ้อนตาเขา <laughs> เขาอ้อนตาเขา
เดี๋ยวไม้มันจะทิ่มเอามาวางเสียบแล้วมาวางถุงเดี๋ยวมันจะทิ่ม ตา ไม้มันจะทิ่มตาบอดเอาไม้ชิ้นมาวางก่อน เห็นไหมเออเดี๋ยวพูดแล้วฟังไม่ฟังเลยเหมือนกลางวันน่ะล้มหัวโขกปูนน่ะเจ็บไหม
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอมจะติดคอ นั่นไปค่ายทิม
พากันได้หยังกินข้าวแลงกันซั่นแหม
ทอดปลาหมึก มีกับเขาวอันนี้อยู่
อืม
ทอดปลาหมึกทอด ฮอทดอก